มาขายข้าวมื้อนี้
โอ้
ประมาณ 10 กว่าสอบ สอบเขียวสอบสีส้ม ข้าวเปลือกเด้อ โลละ 7,500 ช่วงนี้ โอ้ เนาะ แดดคักเนาะอันนี้ โจ้ มันปวดเบิดตานี่เนาะ ปวดแดดนี่พี่น้องเอ้ย เอาเนาะ เปิดกล้องมากันพี่น้องเอ้ย โอ้ อยู่บ้านเฮือนซานของทางสาวฝนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาอัปเดตเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากมาแต่บ้านนาแพกบ่เสียงกับพี่น้องเนาะ มากะเข้ามาพี่เลยมานี่พี่น้องเนาะ โดย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน มาพบมาเจอกันคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ กับบ่เสียงพี่น้องเอ้ย มากันนี่แหละพี่น้องเนาะ แล้วบ่แล้วบาดนี้ ป๊า เอาเนาะ มีแต่ว่าคลิปนี้ก็อัปเดตเบิ่งนำกันจนทั่วพุ้นแหละเนาะ โอ้ เบิ่งเทิงฟ้า พี่น้องอันนี้เนาะ ลำไฮ่ลำนานี่บ่เว้าแล้ว หลังนี่ไหม้เบิดแล้วแบบนี้ หน่อยเด้ ช่างเฮาเนาะ มานั่นประมาณบ่ายโมงพี่น้องเอ้ย กินบ่ข้าวน้ำนี่เนาะ
กินแล้ว
โอ้ย ซะ ยังแต่ของคาวเนาะ เดี๋ยวเอาของหวานมาฝาก
สบายดีเด้อ
<laughs> โอ้ เนาะ เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนมาแท้มาอยู่
เอา นี่แหละเนาะ รูปแบบตามพิธีพิตองกะ ยกตัวอย่างก็แบบนี้แหละพี่น้องเนาะ ประตูก็สิสลับแบบนี้แหละพี่น้อง มันบ่ได้ตรงกัน อันนี้ถืกกันแล้วพี่น้องเอ้ย ทางเจ้าภาพเพิ่นอยู่อยู่เนาะอ้ายเนาะ
อยู่ อยู่
ลูกนอนเด้
เอาลูกนอนบ่ โอ้ โอ้ เนาะ ปิดเรียบร้อยตัวนี้เนาะ มาเมื่อวานนี้ยังอยู่ ไล่มาทางนี้บาดนี้ เบิ่ง เปิดกล้องมามีแต่สมาชิกอันนี้โพดแดะนี่เนาะ พากันเฮ็ดหยังนะ พากันเฮ็ดหยังนะ โอ้ อย่าเด้อ ข้อยแจ้งตำรวจเด้อ เฮ็ดหยังหะ ดินบังหิน โอ้ย เพิ่นบ่มาดอกซะ <laughs> จะมีห้อยหินบังหินก็บ่เป็นตาแล้วเนาะ ดินบล็อกขนเข้ามาพี้เบิดเรียบร้อยเนาะ โอ้ ทึมอยู่ พี่น้อง อันนี้ก็ประมาณบ่ายโมง ถ้าช่วงประมาณค่ำอีกจักหน่อยนี่ ยันปิดเบิดแล้วนี่ ไอ้ปิดเบิดเด้นี่เนาะ โอ้ เนาะ มาเบิ่งก่อนเนาะ เพิ่นได้หยังเด้ กินข้าวกินน้ำ ทางช่างเฮามื้อนี้ โอ้ หยุดเด้อ ชุมเจ้าเด้อ อยู่ข้างหลังมือข่อยนี่ ข่อยใช้ได้
โดย สบายดี
เออ ปิดมุ้ยผู้นี่ เออ บ่นโลด นี่ไปสั่งบ่กินเราก็บ่เก็บ
ตัวนี้แหละค่ะ
ลูกหลานเนาะ แต่ชวดๆ อยู่ เอา
สบายดี กินแบ่งไหม
กินแล้วเรียบร้อยเนาะ ข้าวเนาะ
แม่น
โธ่ หม้อใหญ่เดียวเบิ่งบ่สิเป็นแต่อุ่นใจอยู่เด้แบบนี้ อุ่นใจทั้งอุ่นท้องเราได้แบบนี้เนาะ ใช้คนน้อยนอนเลย โอ้โห เนาะ อากาศมันฮ้อนอ้าวซ้ำสังกะสีนี่เนาะ มันโดดโจ
คันนอนเนาะ แมงวันหลาย
บ่ตามตรงเนาะ แมงวันนี่คือหลายแท้ บ่ว่าอยู่ไสนี่ อ๋อ พี่น้องเอ้ย โอ้ พึกๆ อยู่ เช่นนี้พอแล้วขึ้นไปเบิ่งน้อง
เบิ่งลูก เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
ไร สาม สอง
สี่ ว่าลูกเขยนี่กินข้าวก็บ่แม่นพาข้าวอีก
เนาะ ใช้นะ ใช้ลูกเขยนะ
แม่นเบิด
แม่นมาเลยบ่นี่ โอ้ แม่นนี่โดนี่เนาะ ผู้หญิงผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ลูกเขย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บ่แม่นบ่ เออ สี่ซะเนาะ
เฮาบ่แม่น
เอ้า คนใดสาบานนี่ คนใดลูก
นี่
ฮะ เจ้าสิเลือกเอาคนใดเบิดทุกคนนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย เอาคนใด คนใดรอ คนใดรอ
นี่ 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 อันนี้
ใช้ ใช้ คนใดรอกว่าหมู่ลูก ให้เจ้าเลือกเอาโลด เลือกเอาเลยนี่
จะสิเลือก
เออ เฮ้ย ให้เพิ่นเลือกก่อนนี่ ให้เจ้าสาวเลือกก่อนนี่ เพิ่นกำลังคิดอยู่นี่ เอาไผลูก เอาไผ เออ
โอ้ย เลือกบ่ได้ มีแต่ผู้หล่อๆ
อ๋อ
บอมบ่ดิ
ดีเนาะ นี่เนาะ
เลือกคือแม่
ใช่นะ บ่เลือกซ้ำบาดนี่
แล้วมัม มักมัม
ไผคนใดนะ คนใดมัมนะ อายเลยทั้งผู้บ่าวอายเขินแล้วบัดนี้
เอ้ย
เฮ้ย ยาผ้าสิขาดเถอะเบิ่งแน่ฮะ โอ้ แดดดิ เฮ็ดบาดนี้พี่น้อง อีเขินเลย
ใกล้กับมัน
เฮ็ดเด้อ ไปแล้วบาดนี้เฮ็ด อายผู้สาวเลย เออ ไปตากแดดอยู่หั่นบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดลูก มันเจ็บนะ
โอ้ย
สาวบ้านเหนือบ่ ผู้บ่าวบ้านใต้
เนาะ เออ มา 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 ไอ้ดอกนี่แม่เฒ่าก็อยู่นี่ อยู่นี่ แม่เฒ่าก็ดูแลดีอยู่ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำนี่พอดีได้นี่ อ๋อ
แม่ผ้าเขาจนหลุด โอ้ยอายหยังกระดอกกระเดียแท้
เนาะ อายจนว่าผ้าเจ้าว่าขาดซะบ่จักนะบ่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด จะน่ะก็เจ็บอะไร
เอา บาดนี้เนาะ ผู้สาวผู้เดียว มีแต่ผู้บ่าว
ผู้สาวก็งามกว่าหมู่เด้ ผู้สาวก็เลือกบ่ได้ดอกให้เจ้านะ คุ้มนี่นะ
หลายโพดเนาะ
โอ้ย
มีแต่คนหล่อๆ เนาะ บ่แพ้ไผเด้อ แต่ละคนก็โย ผมทอง ผมขาวมีเบิดเนาะโย
มีเบิด
เดี๋ยวสิเลือกบาดนี้
นี่ อันลูกเขยประจำกันนี่เด้นี่
ผู้นี้บ่
แม่น โอ้ย มาเฝ้า บ่เห็นหน่อยหนึ่งก็ถามได้
บ่บอมนี่เด้เนาะ
บีม บีม
บีมบ่ บีมบ่
โดย
โอ้
เพิ่นว่า ลูกเขย เฮาเป็นลูกเขยเจ้าอยู่ เฮาบ่เอาได้อีดี เพิ่นว่า
โอ้ ห่าน เอา บาดนี้
อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด จะได้ตีกันได้ค่ะ
เอารถ เฮ็ดให้เบิ่งรถไป
เอาคือลังกูบิน
จะได้คุ้มนี่แหละ
เออ พอได้ม่วนชื่นเนาะ นี่แหละ แม่น เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย บ่มีนี่ก็บ่ม่วนบ่ชื่นแน่ พออบอุ่นนำเพิ่นนี่แหละ
ดีเกลือหมาจ้ะแม่ลูก
อันได้หยังเฮ็ดกินให้ทางช่างมื้อนี้
มื้อนี้บอกแกงกระดูกหมูใส่กับหมากน้ำ
โอ้ หมากน้ำ
โดย หมากน้ำ
เอ้า จังว่าใช่หมากน้ำ
แม่น หมากยาวๆ หั่นเด้
โอ้ เออ
เดี๋ยวลูกชมไปตื่นแล้วก็
อย่าเสียงดังเด้อบัดนี้เด้อ ลูกเขยเด้อ
ลูกเขย
นี่จังน้อย
อย่าเสียงดังเด้อ
เออ จังน้อยน้องเขยตื่นมานี่ ชุมเจ้าอยู่บ่ได้ได้เด้อฮะ
น้าพะ น้าบ่าวสิตื่น
เออ น้าบ่าวตื่นได้เนาะ เออ น้าบ่าวตื่นนี่พอแฮงได้อ ชุมเจ้าฮะ
ไปนอกไป
เป็นลูกเขยนั่นเด้อ อย่าหยอกกันเด้อ
แม่น
เอา บัดนี้เนาะ ขึ้นไปเบิ่งหน้างานกันอีก
โดย
มื้อนี้นี่บ่แล้วก็นิดนึงพี่น้องเอ้ย มื้อยังเก็บตกมื้อนี่ ยันมื้อยันได้มาแต่เช้าๆ อยู่มื้อนี่ เนาะ โอ้
มื้อนี้ทางนี้เพิ่นก็ก่อนี่ก็แล้วแหละ ยังแต่เทคานพุ่นแล้วเพิ่นก็เมือแล้วบัดนี้
เรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ย ทางช่างเขานี่จะว่าสิได้มีโบนัสบ่จักอันนี้เนาะ
<laughs>
คือไวแท้นี่ <laughs> คันว่าบ่หยุดเมื่อวานนี่นี่เรียบร้อยมื้อนี้เนาะ โอ้ย น้องสองคนเด้ เนาะ เอาซะเดี๋ยวไปเอาของหวานมาแก้คาวก่อนซะเนาะ กินนี่กินข้าวกินน้ำหากะยานี่เนาะ
โดย
ไป เอามาพริกก่อน เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ หัวหางเด้อ บ่แม่นนะ ข่อยได้ต้องเว้าเนาะ โอ้ย ว่าข่อยรอด <laughs> อันทั้งปูนเนาะ ได้ฉันยังเหลือจักสอบ
ปูน
ยังบ่ทันมาเนาะ ปูนทางไอ้หลานเนาะ
โดย ยังมีแต่เพิ่นว่าคันเบิดแหละโทรบอกโลดเพิ่นว่า
มีแต่ว่าเคลียร์พื้นที่เราได้ให้เราเอาลงมาโลดเลย
36 ยังหกสอบ
อยู่ สอง สี่ หกสอบเนาะ
โดย
พอดีเลยพี่น้อง ยังเหลืออยู่ดอกเนาะ ก็พอดีแล้วทางไอ้หลานมาเพิ่มอีกก็แม่นทางช่างเพิ่นอันนี้เลย เอาเนาะ เดี๋ยวตาอยู่นี่ก็ได้ เดี๋ยวไปเชียงแปลงไป โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ รับรองนี่ มาขายข้าวมื้อนี้
โอ้
ประมาณ 10 กว่าสอบ สอบเขียว สอบสีส้ม ข้าวเปลือกเด้อ โลละ 7,500 ช่วงนี้
โลละ 7,500
แม่น 7,500 ช่วงนี้บ่ไหวแล้ว
แต่ละปีอันโลเท่าไหร่
เติมน้ำมันก่อนเนาะ
บ่
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
ใช้อยู่ทางใดบาดนี้
โอ้ 7,500
เนาะ โพดแท้นี่ แดดแฮงนี่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ใส่บีบีอันนี้เนาะ
กล้วยน้องไปลูกไป
กับข้าวบ่มีมาเมื่อวานนี่ อันอยู่
กล้วยน้อง ไปนอนกล้วยน้อง
มื้อนี้เป็นของหวานอาหารคาวมื้อนี้ <laughs> เอาแบบกัดตูดโลดเด้อ เขย่า เขย่าเลย พากันโดยรถ ถั่วดำ
น้ำหวาน น้ำหวาน
นี่ข้าวเหนียวคักแท้น่ะ
ข้าวเหนียวบ่อ้าย โอ้ แม่นแน่เนาะ ข้าวเหนียวถั่วดำเนาะ เพิ่นฮ้องเนาะ
ไปสร้างรถมันอยู่ไทย ไปกินอันนี้แล้วนำเขา
อ๋อ
กินกับข้าวบ่
ข้าวเหนียวถั่วดำนี่บ่
แล้วมันซื้อ ซื้อของหวานมาเขาหลายๆ กินนำเขา
ตัวหวานรวมๆ ลงด้วยเนาะ
หอยใส่เนาะมัน
เดี๋ยวกระติกได้ไหมล่ะมันเย็น
กระติกน้ำเด้บ่ได้มีบ่
มีอยู่
ยังของหวานนี่เฮ็ดละ
เด้ยังทงเฮา
อากาศร้อนซั่นเนาะกินน้ำเย็นเด้ทางช่างเขาเนาะมีนั่นอยู่บ่น้ำเย็นอยู่ดอกว่าบ่บ่ได้มีน้ำก้อนเย็นอันนั้นบ่
มีอยู่
คักแล้วนี่ใช้อันลูกคนผู้บ่าวไปทางใดน่ะโอ้ค่าดองได้เด้นี่เนาะ
ถ้ามีผู้เดียวรู้ทางเลือกแล้วเนาะ
ทำสิเลือกได้เพราะว่าได้เพิ่นบ่เลือกกินนี่เพิ่นมีสิทธิ์เลือกเด้
นี่สิเลือกเลือกยากแน่แล้วนะ
เลือกยากแล้วผู้บ่าวหลายมองผู้ใดก็รอเบิดบัดนี้เนาะแต่บ่ให้เพิ่นเข้ามาเล่นนี่แหละเนาะคือเฮาฮู้กันนั่นแหละช่วงหม่องบริเวณนี่เขตอันตรายแล้วติดเขียนป้ายดูเด้อ
อันตราย
เอา
เขียนป้ายก็อ่านบ่เป็นคือเก่าเลยบ่เสียง
ยากคือเก่าอีกเด้
ยากคือเก่าจักอีหยังนี่เราเขียนอีหยังบ่ว่าอีก
มันยังมียังช่อเจ้าอีกบ่หนักในอีกเนาะโอ้ยเอาย่านฝนตกอยู่ตอนแรงนี่เนาะ
ปวดเลย
เอาคุมื้อคุมื้อนะ
โอ้ช่างเขานี่รู้สึกว่างานมาหลายได้ช่วงนี้เนาะคือว่ามีงานทางบ้านลุงมีอีกบ่เพิ่มเติมมาเด้อบ่อ้าย
ยังบ่ทัน
ยังบ่ทันแจ้งบ่
แจ้ง
หรือว่าสิเพิ่นสิเอาช่างอื่นบ่
ว่า
คันว่านั่นก็บ่แจ้งจองด้วยได้คันบ่ไป <laughs> คือว่าไปเฮ็ดต่อกระเทิบบ่คือว่าไปถามซื่อบ่ตอนนั้นก็
เทือบน้องมีนี่
ของทำไมบ่ของ
คือว่าเห็นในคลิปคือว่าต่อกระเทิบบ่
เพิ่นถามซื่อๆบ่
ถามแต่โดนแล้ว
แบบว่าไป
คือว่าเพิ่นเฮ็ดต่อเลยบ่ยังไงบ่จัก
เอาแบบถามข้อมูลซื่อๆเนาะ
ถามข้อมูลเด้อ กะโลคือเฮ็ดออกมากะโลก็ได้
แม่นแท้ซะเนาะกระเบื้อง
มาทาสร้าง
โอ้เนาะโอ้น้องมูเป็นนี่ใดน้องมู
คือว่าเห็นขี่รถออกนอกเข้ามาแล้วบ่
ไปวัดซั่นบ่
คือว่าไปทางนี้
เห็นอันทางเวลาโทรมาเมื่อวานนี่คือว่าอยากเฮ็ดนานพักหยังให้บ่ได้แหละบอกเพิ่นว่าเฮ็ดเด้อโลด
เวลามาเห็นน้ำพักก่อน เห็นกับสาวนวลบ่มาเมื่อวาน
แม่น เพิ่นทางสาวนวลแหละ เพิ่นโทรมาวานนี่หาเสียง เพิ่นว่าขอคำแนะนำปรึกษา เฮ็ดนานผักให้ทางสาวมูน่ะแบบเป็นฐาน เป็นฐานก็ดีคือกัน ช่วงนี้มันฝนตกเลยมันบวมเด้ เฮ็ดฐานสูงๆ น้ำปลูกมันก็จังบ่ อ่างน้ำมันจังบ่เปื่อย
มันจังบ่บวมน้ำ
ก็ดีคือกันครับ จักมีอะไรแล้ว เดี๋ยวจังว่างพอแล้ว เราจังเข้าไปเบิ่ง
เจ้าของบ้านยังบ่อยู่ ออกไปเมื่อกี้นี่
อ๋อ เนาะ เข้ามานี่คือว่าอุ่นคักโลดเนาะ
เตาอบ
เฮามองแบบแน่นนะ เฮ้ย ยังบัดนี้พงจากรถ ขี้ตมบ่ คักแล้วนี่เนาะ นี่ ลืมใส่ช่องลมให้เนาะ ช่องลมตัวดูดอากาศนะ
อากาศบ่
ถึงเทื่ออนาคตเรามีเงินมีหยังติดแอร์เนาะ
โอ้
ฮะ
บ่ติดเพิ่นเจาะใส่
เจาะใส่ปาดใส่น้ำดังบ่
ดูขึ้นเพดานพุ่น
ดูขึ้นเพดาน
เพดานพุ่นนี่เนาะ
เออ แม่นแน่เนาะ
ไปนี่เด้อ
บ่ยากนะ อะไรมีนะ
ขอให้มีเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ดูดขึ้นเพดานนี่ก็แม่นเย็นเบิดแล้วเนาะ อากาศ ว่าได้ แต่อยู่เฮือนเฮาก็บ่ได้มีตัวดูด มีแต่ดูดขึ้นเพดาน เรียบร้อยเนาะอ้ายเนาะ บ้านก้า จักมื้อบาดนี้สิได้
ยุบเป็นเดือน
เพื่อก้ายาวนะ
เพื่อก้ายาวเป็นเดือนนะ
ป๊าด ปานนั้นบ่
ยาวเลยยังหาฝน
ตอนฝนบ่ตกก็คือ 9 เดือน
มันก็สิดึงเวลาไปอีกติ แม่นน่ะแหละนี่เนาะ คันว่าก้ายาวบัดฝนบ่ตกก็คือเก่า อ๋อ ก้าอันยาวก็จนแก่พุ่นละ อย่างเทื่อก็ฝนสิตกให้
เพื่อจะได้หว่านเนี่ย เพื่อจะได้หว่านแล้วเบิดแล้วแถวนั้นนะ เพื่อจะได้ดำนะ
โดย โดย
ถือว่าแล้ว มีเวลาเป็นเดือนเลย
ก็ถือว่าพอดีได้เฮาพอมีเวียกตัวนี้อยู่เนาะ
โดย
เวียกตัวนี้ไปนำ
แล้วนี่ก่อนจั่งดำไฮ่ดำนา
แถวบ้านนี่ก็ดำหลายเติบอยู่เด้ เริ่มลำเลย เจ้าก้ายาวแล้วก็เจ้าอันดูดน้ำหนองเอาอยู่บ้าน
ของบ่าวเชียงในสวรรค์นะบ่ ของบ่าวเชียง
หว่านคือเก่า หว่านคือเก่า แล้วมันห่างมันหยังแล้ว จั่งไปเก็บซ้ำอีกเทื่อหนึ่ง
ขนาดหว่านก็ยังงามอยู่ เป็นดินตมดินหยัง
ก็มันปีแรกเด้ ปีรุดใหม่ ฟังเบิ่งปีนี้แล้วจักสิจั่งใดได้ ดูนำกัน ตัวมีแต่หญ้าบ่จัก
หญ้าผืออะ
หญ้าผือ หญ้ามันพอดีปนกับข้าวอะนะ เนาะ มื้อนี้ประมาณจักโมงแล้วอ้าย
นี่นะ ช่วงนี้แหละ ช่วงบ่ายนี่
บ่ายเที่ยงเนาะ
โดยครับ เที่ยง
เอาซะพี่น้อง สิได้กะถืกได้ซะเนาะ บ่แลงนี่สิได้ตัวนี้ปิดนี่เนาะ ไปทางนั้นเนาะ
ที่เหลืออยู่ช่องนึงเท่านั้นแหละ
ตัวนี้ก็สิได้เทคานไว้ตัวนี้เนาะ
แม่น
เทคานไว้ มื้ออื่นจะตั้งแก้วแม่น โอ้ ประมาณเที่ยงเนาะ เที่ยงบ่ายพอดีเลย มื้ออื่น เอาเนาะ นั่นละบาดนี้ ไปสบายนี่เนาะ มีแต่ว่าพุ้นแหละ มื้ออื่นพุ้นแหละสิเข้ามาเนาะ
โดย
เข้ามาแล้วก็แม่นแล้ว แล้วก็โยพี่น้องเอ้ย ว่าตามกันไปขั้นอีกหนึ่งแล้วบาดนี้
ฟองน้ำเลยเด้อ
ฟองน้ำบ่ โดย อ๋อ โดย โดย เอา
โอ้โห ตัวนั้นฟองน้ำ ฟอยล์ ไม้ปัด
ฟอยล์กับไม้ปัด ไอ้นี่เนาะ
กับฟองน้ำ
กับฟองน้ำเนาะ โดย ตัวนี้แหละเนาะ
เกียมเมียน
ทรายนี่ก็ต้องขึงเอาเด้นี่บัดนี้เนาะ ขึงฮ้อนแล้วบ้าโต คันมันแดดสินี่สิได้หลายอยู่ดอก
แล้วให้ทุกคนไปยืมปุ๋ยแล้วมาควักพุ้นละ
ยืมปุ๋ย
เออ แม่นแน่เนาะ ปุ๋ย
ฮ้อนใส่น้ำ
เออ ฮ้อนใส่น้ำเนาะ ปุ๋ยเขียวหั้นแหละ ทางเฮือนเจ้าบ่ได้มีบ่
บ่ บ่มี
ปุ๋ยใหญ่แน่เนาะ ตักน้ำฮ้อนๆ ใส่ เนาะ ป้าสาวจังว่ากันเด้อเนาะ ทางสาวพล
โดย ใจละลายเด้อ บ่าวเสียง
เดินทางต่อก่อน บัดนี้ไปกินข้าวก่อน เอาข้าวไปขายก่อน บ่เสียงกับบัดนี้
<laughs> เข้าไปขายซื้อข้าวกิน
โอ้ หลายสอบอยู่เด้ฮะ ได้หลายล้านเติบอยู่ดอก แน่นอึ้งทึ่งอยู่ ชกจนดังแอดแอดมา ว้ายผู้ <laughs> <laughs> ไปก็ได้เด้อ โดย มื้ออื่นพู้นแหละ เข้ามาใหม่บาดนี้
โดย
โอ้ เนาะ แดดแฮงนี่ดอกนี่ อึ๊บ เนาะ พี่น้องเอ้ย ไปก่อน มานี่พี่น้องเนาะ ดูดอกอันนี้เนาะ บุกมาพี้เลย มื้อนี้ก็เข้านี่ก็พูดแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เคสนี้กับมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย สำหรับขั้นตอนก่อ จะจบสิ้นเนาะ ประมาณช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่ายพี่น้องเอ้ย ตามที่เพิ่นบอกมาเนาะ แต่ว่าก็ยังลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิจั่งใดต่อเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนาะ มีแต่ว่าคลิปนี้บ่าวเสียงลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หากินข้าวน้ำซ้ำปลาก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ เป็นเวลาบ่ายโมงปลายนิดๆ พี่น้องเอ้ย ท้องก็ฮ้อง เว้าก็บ่ค่อย เสียงก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ โดย เอา จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เข้ามารับมาชมเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวเสียงตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ